ครับก็สวัสดี เอฟ ซี เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ วันนี้ก็มีสาย พี อี เข้านะครับ เป็น หลากสีนะครับ เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าถักแปดนะครับเจ็ดสิบปอนด์นะครับเจ็ดสิบเอ็ดปอนด์ รับน้ำหนักได้สามสิบเอ็ดจุดแปดกิโลนะครับ เบอร์ห้านะครับถักแปดนะครับ ครับดูโลโก้นะครับของแท้นะครับ ดูสติ๊กเกอร์นะครับ จะมีลายลายน้ำ ในนะครับ เห็นไหมครับลายวาวๆนะครับ แบรนด์แท้นะครับ ก็ สายนะครับ ยิ่งถักเยอะนะครับ สายมันก็จะยิ่งเล็กนะครับ ตัวนี้เล็กกว่าเบอร์สี่นะครับ เบอร์ห้านะครับ แต่ว่าถักแปดนะครับ จะเล็ก เล็กกว่าเบอร์สี่นะครับ ถักสี่อีกนะครับ นะครับ ยิ่งถักเยอะสายก็ยิ่งเล็กนะครับ อันนี้เบอร์สี่ถักสี่นะครับ ที่ผมใช้ประจำนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ไปทดลองนะครับ ดูนะครับสี่ถักสี่ยังใหญ่กว่านะครับ นะครับ ใหญ่กว่าเบอร์ห้าถักแปดอีกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับห้าสิบเมตรนะครับ ม้วนหนึ่งห้าสิบเมตรนะครับ ดูนะครับว่ามันจะเต็มไหม จะเปลี่ยนใส่รอกนะครับ ดูว่ามันจะเต็มไหมนะครับ วิธีเปลี่ยนสายนะครับ ก็กดท้ายนะครับ เอาสายออกก่อนนะครับ กดท้ายแล้วก็ เอาสายออกก่อนอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปสอดฝาออกนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ออกหมดแล้วก็ หมุนออกนะครับหมุนออก ดูรอกผม สภาพยังเก่าอ่ะ <laughs> ใช้มาหลายปีมากเลยครับ ตัวนี้ นี่ครับข้างใน ก็ผมเคลือบกันสนิมไว้นะครับ นี่ครับ การสึกหรอนะครับ การสึกหรออันนี้ก็ลูบคมดูถ้ามันไม่สะดุดก็ใช้ได้นะครับ ถอดฝาออกนะครับกำแขนนะครับกำแขนไว้แน่นๆนะครับ แล้วก็หมุนออกมาทางนี้นะครับ หมุนทางซ้ายนะครับขวาเข้าซ้ายออกนะครับ นี่สอนถอดฝานะครับผมจะเคลือบกันสนิมไว้ ก็วิธีเอาสายออกก็ไม่ต้องจำเป็นต้องถอดตรงนี้นะครับ กดนะครับดูนะครับ ก็ตัดสายเราที่เรามัดไว้นะครับ ออกเลยนะครับ การเปลี่ยนสาย พี อี นะครับ มัดนะครับ มัดแบบไหนก็มัดไปเถอะครับ มัด <laughs> มัดให้มันอยู่ นะครับ มันจะหมดนะครับ พอเราใส่สายนะครับ ใส่สาย พี อี นะครับ นะครับ ใส่สาย พี อี ตัวใหม่นะครับ ก็สอดนะครับ สอดสายฟ้าก่อนนะครับ สอดสายฟ้าก่อน สอดมาอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเอามามัดนะครับ มัดยังไงก็ได้นะครับ ให้มันอยู่นะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ท่านจะมัดนะครับ ผมก็ใช้เกลียววนนะครับ ผมยิงไม่เคยหมดนะครับปลาไม่เคยลากหมด <laughs> เพราะไม่เคยเจอปลาใหญ่ ผมก็มัดอย่างนี้นะครับ มัด นะครับตัดออกก่อน นะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ นี่ครับแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา แล้วก็จะกอสายนะครับกอสายเข้ามา จะหมดไหมนะครับห้าสิบเมตรนะครับ หมดนะครับห้าสิบเมตรนะครับ หมดนะครับห้าสิบเมตร เต็มไหม เปิดฝามาดูก่อน น่าจะเต็มนะครับ โอ้โหพอดีนะครับ ห้าสิบเมตร เต็มพอดีนะครับ ห้าสิบเมตรเต็มพอดีนะครับแก้วเลยนะครับ ม้วนหนึ่งก็ใส่ได้เต็มนะครับห้าสิบเมตรนี่นาน่าจะได้ไม่ต้องถาม <laughs> จะได้กี่เมตรนะครับ ก็เป็นห้าถักแปดนะครับตัวนี้นะครับ ใส่ได้ห้าสิบเมตรนะครับเต็มพอดีเลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับ สนใจก็ทักมานะครับนี่ มีหลากสีนะครับเป็น หลากสีห้าถักแปดนะครับ ห้าสิบเมตรนะครับเจ็ดสิบปอนด์นะครับใส่ล็อกสไนเปอร์ เต็มพอดีนะครับหมดม้วนพอดีนะครับ สนใจก็ทักมานะครับม้วนละเจ็ดสิบบาทนะครับ สวัสดีครับ